สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวบุษราคัม ปราบเสร็จ เลขที่ 34 ห้องม.6/3 วันนี้จะมาวิเคราะห์ข้อสอบ O-NET วิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม สาระหน้าที่พลเมือง ปี 61 ซึ่งเป็นโจทย์เกี่ยวกับกฎหมายค่ะ โจทย์ ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับการกู้ยืมเงิน และดอกเบี้ยของบุคคลธรรมดาตามกฎหมายไทย ก่อนอื่นนะคะ เราต้องมาทำความรู้จักเกี่ยวกับสัญญากู้ยืมเงินก่อน โดยในสัญญามีอยู่ว่า กรณีกู้ยืมเงินไม่เกิน 2,000 บาท กฎหมายไม่ได้กำหนดให้ต้องทำหลักฐานการกู้ยืมต่อกัน ดังนั้นแม้ตกลงยืมเงินกันด้วยวาจา เมื่อเกิดการผิดข้อตกลงหรือผิดสัญญา ก็สามารถฟ้องร้องบังคับคดีกันได้ตามกฎหมาย กู้ยืมเงินตั้งแต่ 2,000 บาทขึ้นไป ต้องทำเป็นหนังสือลงลายมือชื่อผู้ยืมและผู้ให้ยืม จึงเอาไปใช้ฟ้องร้องดำเนินคดีได้ ให้คิดดอกเบี้ยได้ไม่เกินอัตราร้อยละ 15 ต่อปี หากเจ้าหนี้คิดดอกเบี้ยเกินอัตราร้อยละ 15 ต่อปี ถือเป็นโมฆะ ผู้กู้ไม่ต้องเสียดอกเบี้ย แต่ต้องชำระเงินต้นที่ยืมมาเท่าเดิม ก็จากที่เราได้รู้เกี่ยวกับสัญญากู้ยืมเงิน คำตอบของโจทย์ข้อนี้คือ 4 การกู้ยืมเงินเกินกว่า 2,000 บาท ต้องทำหลักฐานเป็นหนังสือ มิฉะนั้นฟ้องร้องบังคับไม่ได้ และเรียกดอกเบี้ยเกินกว่าร้อยละ 15 ต่อปีไม่ได้ ขอบคุณค่ะ